สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำพลังงานนะคะ มาเช็คพลังงานนะคะ พลังงานเขากับพลังงานคุณ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในเวลานี้ ตอนนี้ วันนี้นะคะ ถ้ามาเจอช่วงไหนก็เป็นช่วงนั้นแหละนะคะ โอเค ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ อันนี้คือพลังงานคุณนะคะ อันนี้เป็นพลังงานเขา เรามาดูกันนะว่าในช่วงเวลานี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ มาดูกัน ดูฝั่งของคุณก่อน เก้าไม้ งานหนักงานเหนื่อยแค่ไหนก็อดทนนะคะ ทนได้ทนอยู่ แล้วก็ทนต่อไปนะคะ ไม่ว่ากัน โอ้ ปิดกั้นปิดใจนะคะ มันแบบตอนนี้ไม่อยากตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่อยากรับรู้ Nine of Cups โดยเฉพาะในเรื่องความรู้สึก ความรักความรู้สึกอะนะคะ เรียกว่ามันอดทนมานาน ก็ยังอดทนได้อยู่นะคะ แล้วก็ยังอดทนต่อไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากตัดสินใจ ไม่อยากอะไรทั้งนั้นนะคะ เป็นการปิดกั้นปิดใจ ปิดความรู้สึกของตัวเองนะคะ อันนี้ในฝั่งคุณนะ เป็นพลังงานในฝั่งคุณเนาะ มาดูพลังงานในฝั่งเขากันบ้าง ว่าช่วงนี้เป็นยังไง สองถ้วย โอ้โห สองถ้วยพลังงานดีอะนะคะ เป็นพลังงานของ เรียกว่ามีความรักโอบล้อมในช่วงเวลานี้ เจอเรื่องดีๆ เจอคนดีๆ เจอรักดีๆนะคะ เก้าถ้วย เขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะ ในชีวิตเข้ามา แต่ยังเป็นตัวเลือกที่เขาเลือกที่จะอยู่แบบสุขแบบโสดๆนะคะ เก้าถ้วยอ่ะ อืม มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ คนคนนี้ อ้าว แต่เขาก็เลือกที่จะเดินหันหลังไปอ่ะนะคะ กับความรักดีๆ แบบนี้ เพราะอะไร คนคนนี้นะคะ คือเขารู้นะคะ ว่าคนที่เข้าหาเขามีความรักดีๆให้กับเขานะ แต่เขาก็เลือกที่จะเรียกว่าหันหลังให้กับความรักความรู้สึกดีนั้น แบบเฉยๆซะอย่างนั้นนะนะคะ เรียกว่าอยากมีความสุขด้วยตัวเอง อยากอยู่แบบมีตัวเลือกอะนะคะ แต่พลังงานเขาดีนะคะ แล้วเขาเลือกได้ด้วย เลือกที่จะหันหลังให้ อ่ะ เรามาดูฝั่งคุณกัน อันนี้เป็นพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะ มุมมองความรักที่คุณมองกับเกี่ยวกับความรักนี่เป็นยังไง ให้ไพ่บอกแม่หมอหน่อย ว่ามันจะถูกหรือเปล่า ในช่วงเวลานี้นะคะ ณ วินาทีนี้คุณมีมุมมองกับความรักยังไง สามไม้ มันเป็นเรื่องที่ยังห่างไกลยังไม่เจอนะคะ แต่แต่เชื่อแน่ว่าสักวันหนึ่งมันจะเจอ เราก็จะเจอความรักดีๆนะคะ เพียงแต่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ สามไม้เนี่ย อู้ strength คุณเป็นคนที่ถ้าคุณได้ลงใจกับใครไปแล้วอ่ะ คุณยินดีนะคะ คุณยินดีที่จะอดทน ยินดีที่จะเปลี่ยนตัวเอง ยินดีที่จะเขาเรียกว่าอ่อนโยนมากขึ้น สูญเสียความเป็นตัวเองส่วนหนึ่งได้นะคะ ขอแค่ไปด้วยกัน คุณยอมนะคะ คุณยอม ยอมทุกอย่าง ยอมลดอะไรก็ได้ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสบายใจ ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันเยอะแยะมากมายนะคะ อดทนได้ ยอมได้ ลดได้นะคะ เพื่อที่จะให้ความรักเนี่ยมันไปต่อกันได้ ในเรื่องความรักเนี่ยคุณอดทนมากนะ เข้มแข็งอย่างไม่น่าเชื่อ Judgment ขอเพียงอย่างเดียว ขอ ขอแค่ความชัดเจน แค่นั้นเอง คุณเป็นคนที่ต้องการความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ จะยังไงก็แล้วแต่อย่ามาลับลับล่อล่อ Judgment นี่ค่อนข้างแบบชัดนะคะว่าต้องการความเคลียร์สุดๆไปเลย อืม ถ้าไม่ดีก็ขอใหม่อย่างเดียวนะคะ ให้ความรักที่มันไม่ดีตายไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดีๆเคลียร์ๆแล้วเขาล่ะมีมุมมองความรักยังไง มุมมองความรัก คือคนคนนี้ต้องการคนที่แค่เข้าใจเขาคุยกันรู้เรื่องนะคะ คือคุยรู้เรื่องในที่เนี้ย คือไม่ได้คุยแค่ความรู้สึกอะไรเนี้ย หมายถึงเข้าใจบริบททุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นที่ปรึกษาได้ คุยได้ในทุกๆเรื่องนะคะ เข้าใจในความเป็นเขากันเถอะ สื่อสารกันแบบแบบเข้าใจอะนะคะ มุ่งเราก็ต้องมีเคมีตรงกันด้วย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหลงไหลในเรื่องร่างของเคมีรูปร่างภายนอกอะนะคะ คนคนนี้ ถ้ามันไปด้วยกันได้ก็คือไปได้อยู่เหมือนกัน <coughs> เสน่ห์นะคะ เสน่ห์ดึงดูด ซึ่งกันและกัน The Chariot พร้อมลุยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็พร้อมลุยไปด้วยกันนะคะ ข้างข้างหน้า ไม่หวั่น กับ อุปสรรคอะไรมากมาย คือต้องเป็นคนที่พร้อม พร้อมไปกับเขาจริงๆนะคะ รับได้ในทุกอย่างที่เขาเป็น คือคนคนนี้เขาอยากได้คนที่เข้าใจเขามากๆนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ใจร้อนมากๆ ผลีผลามนะคะ แต่ต้องเป็นคนที่หยุดความหุนหันพลันแล่นเขาทำให้เขาใจเย็นลงได้นะ สามารถพูดเตือนสติอะไรเขาได้นะคะ ทัศนคติของคนคนนี้คือเขาอาจจะรักจะชอบคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วคุยด้วยได้สบายใจอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เคมีตรงกันด้วย ในเรื่อง เรือนร่างความต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เรามาดูความรู้สึก ของ ของคุณและเขานะ คุณก็รู้อยู่แหละว่าเขาเป็นใคร เขาคนนี้แหละนะคะ ความรู้สึก ความคิดดีกว่านะคะ เอาความคิด ที่คุณมีกับคนคนนี้ คุณคิดยังไงกับเขา อย่างนี้ดีกว่า แน่ Lover ก็รักแหละเนาะ King of Cup รู้สึกดีอะแหละ มากๆด้วย ไพ่ความรู้สึก ออกมาเยอะมากนะ สิ่งที่คิดน่ะ คือมันมีแต่ความ ความ ความรักนะคะ Queen of Cup โอ้ จริงๆ คุณแอบคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณหรือเปล่าคะ อันนี้คือเนื้อคู่เลยนะ ความคิดน่ะ ทั้ง Lover King แล้วก็ Queen นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามัน มันต้องตาต้องใจ มันมีอะไรบางอย่างที่ไปด้วยกันได้ คุณคนเนี้ยอาจจะเป็นคู่คุณแหละ ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไปด้วยกันได้จริงๆ มันรู้สึกที่ตรงกันจริงๆ นะคะ ประมาณนี้ ไม่รู้นะ แม่หมออ่านตามไพ่ อันเนี้ย มันเป็นไพ่เนื้อคู่ด้วยนะคะ แต่ว่ามันออก มาใน ใน part ของความคิดคุณนะนะคะ เพราะฉะนั้นอะ สิ่งที่คุณคิด คุณคิดว่าเราสองคนมีใจตรงกันถูกไหม คุณรักเขา เขารักคุณ คุณไม่ได้คิดไปเองแน่ๆนะคะ สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับคนคนนี้ อืม คุณรู้สึกว่า เรา เราสองคนตกหลุมรักกันอะ เรามีอะไรบางอย่างที่แบบดึงดูดกัน เนี่ยคือความคิดของคุณ อะ และความคิดของเขาที่มีต่อคุณล่ะ The World อ้าว The World เนี่ยมันเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และก็จุดสิ้นสุดนะคะ มาดูมันจะเป็นทรงไหนกันแน่ Four Cup อืม คุณเมินเขาหรือเปล่า ช่วงเวลานี้ นิ่งใส่เขาแน่นอนเลยนะคะ เขาอ๋อ เขาคิดว่ามันจบแล้วเหรอ Queen of Cup อืม เอาจริงๆเขามองว่า คือเขาเขาคิดนะคะ คิดเกี่ยวกับคุณ The World เนี่ย The World กับสี่ถ้วยอ่ะ มันมาบอกแม่หมอว่า เฮ้ย คุณอะเพิกเฉยเขาอะ คุณกำลังต้องการที่จะจบที่จะจากเขาไปแล้วหรือเปล่า คือ The World นี่คือจาก คือจากจริงๆนะคะ จาก จากไปไกลเลย จากแบบไม่ ไม่หวนละ คือให้ ให้วงกลมแห่งความสัมพันธ์มันหยุดอยู่แค่นี้นะคะ คุณก็เล่นแบบเพิกเฉย แต่คุณก็เป็น Queen of Cup นั่นแหละ คุณก็ยังดูเป็นคนที่มี มีความรักอยู่เต็มเปี่ยมนะคะ แต่ความรักของคุณอะไม่รู้ว่าคุณไปหยิบยื่นให้ใครแล้ว อันนี้คือเขา เขาคิดนะ อืม แต่ไม่ใช่เขาอะ แล้วยังไงอีก <laughs> ดูคุณมีความลับนะคะ ใช้ชีวิตแบบลับลมคมใน อืม แบบนิ่งๆไปเลยอะ ไม่พูดไม่จาไม่หือไม่อือ อาจจะอยู่ดีๆก็แบบเงียบไปเลย หายไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณแบบมีความลับกับเขา ลับลมคมในนะคะ ไม่เปิดเผยตัวตนในช่วงเวลานี้ อืม อ่ะ เรามาดูความรู้สึกกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขา อุ เก้า เก้าเหรียญ พอเก้าเหรียญออกมาเป็นในเรื่องความรู้สึกอะ เอาจริงๆมันเยอะนะคะ มันอีก อีกหนึ่งเหรียญอะ มันจะเป็นสิบละ เพียงแต่ว่า มันยังไม่มั่นคงมากพอ พอที่จะเป็นสิบ พอที่จะเป็นครอบครัวได้นะคะ มันยังมีความรู้สึกขาดขาดอยู่ มีความไม่มั่นใจนะคะ มันยังขาดอีกแค่เหรียญเดียวอะ เหมือน เหมือนมันไม่เต็มอะ เก้าเหรียญความรู้สึกมันแบบ ทั้งอยากอยู่คนเดียว ทั้งต้องการอีก เหรียญหนึ่งอะ มันเหมือนขาดนะคะ แต่ก็คืออยู่คนเดียวได้อะ เออ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นในแง่ของการที่ คุณมีความรู้สึกต่อเขา อยู่ อยู่ อยู่มากนะคะ แต่คุณไม่กล้า ไม่กล้าที่จะเรียกร้องนะคะ คุณก็เลยอยู่ที่แบบเท่านี้แหละนะคะ อยู่ในโมเมนต์ที่รู้สึกกับเขามากๆ แต่ก็ กลับมาอยู่กับตัวเองได้ด้วย เก้าเหรียญนะ มันเป็นความรักตัวเองด้วยนะคะ ที่ไม่ได้พึ่งพิงถึงขั้นเป็นสิบเหรียญเป็นครอบครัวกันทีเดียวอะ ยังเผื่อ อยู่ เผื่อใจอยู่ โอ้ แฮงแมน อดทนอดกลั้นนะคะ ความรู้สึกนี้เก็บไว้พยายามนะคะ พยายามที่จะไม่แสดงออก ไม่ ไม่อ่อนข้อให้ในความรู้สึก คือเจ็บปวดยังไงก็ ก็ไม่แสดงนะคะ แฮงแมนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างอดทนมากๆนะคะ อดทนสุดๆ เจ็บปวดทรมานก็พยายามอย่างยิ่งยวดนะคะ ที่จะอดทนไว้ ไม่ ไม่หือไม่อือทรมานตัวเอง King of Wands คือมันยังต้องการกันอยู่มากๆนะคะ ขณะในความต้องการคุณรู้สึกว่า มันเหมือนไฟที่เผาคุณด้วยนะคะ มันมีทั้งแรงปรารถนา มีความรู้สึกต้องการมากมายนู่นนี่นั่น แต่ยิ่งต้องการมากเท่าไหร่ คุณ คุณก็ยิ่งร้อนเป็นไฟมากเท่านั้นนะคะ วนเวียนนะคะ สองเหรียญ รู้สึกวนไปเวียนมาหลายๆเรื่องเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ จิปาถะ คิดเยอะคิดมาก ก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ หวังอะไรไม่รู้แหละ แต่ก็คิดว่าหวังให้มันดีขึ้นนะคะ The Star มันเหมือนเป็น เป็นความหวัง เป็นแสงเล็กๆบางอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยว่า เอ๊ะ มัน มันอาจจะดีขึ้น มันอาจจะเป็นไปได้ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นี้มันจะถูกเยียวยาในเงื่อนไขของกาลเวลาด้วยนะคะ เนี่ย ให้ผ่านวันผ่านเดือนผ่านปีอะไรอาจจะดีขึ้นก็ได้ ความรู้สึกคุณที่มีต่อเขา มันเหมือนเป็นภาวะความรู้สึกที่เยียวยาตัวเองไปด้วย แล้วก็มีความหวังเล็กๆอยู่ด้วยนะคะ อาจจะ รู้สึกกับเขา เอาเขาออกจากความคิดไม่ได้ในหลายๆครั้งนะคะ มันวนไปเวียนมาเนาะ มันไม่กล้า มัน มันเหมือนแบบ มันทรมาน นะคะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ คือรักแหละ แต่ แต่ทรมานต้องการแหละ แต่ไม่ได้นะคะ มันเป็นประมาณนี้ เป็นการมีอยู่ที่ ที่ไม่ได้มีผลดีกับความรู้สึกนักนะคะ ก็เลยต้องพยายามอด ต้องพยายามทนฝืนตัวเองนะคะ รู้สึกยังไงก็ไม่แสดงออก คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีความแบบพยายามเยียวยาตัวเองด้วย รักตัวกลัวเจ็บด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูความรู้สึกในฝั่งเขากันดีกว่า อู้ หนึ่งเหรียญ คิงเหรียญนะคะ จริงด้วย คือมันเป็นเหรียญที่คุณต้องการ และเขาเองก็มีนะคะ เขามีให้กับคุณด้วย มันก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่เขาเองก็เก็บไว้กับตัวอยู่ เขายังไม่ได้ให้คุณนะ แต่เขามีความรู้สึกกับคุณ เขารู้ว่าคุณต้องการสิ่งนี้ แล้วเขาก็มีมัน อ่า แสดงว่าคุณก็ไม่ได้คิดไปเองหรอกว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ความรู้สึกมันก็ตรงกันสื่อถึงกันได้นะคะ ห้าไม้ มีความขัดแย้งในตัวเองอยู่นะคะ คนคนนี้ ความรู้สึก The High Priestess คิดถึงนะคะ แต่เป็นความคิดถึงที่ ที่ได้แต่เก็บไว้ในอกในใจนะคะ คิดถึงต้องการแค่ไหนก็ แต่ไม่ถึงกับแฮงแมนนะคะ อันนี้เป็นความคิดถึง เป็นความหลงไหล เป็นการจินตนาการนะคะ ไปตามอารมณ์ แล้วแต่อารมณ์พาไปในช่วงเวลาไหนนะคะ ก็จะคิดถึงไปได้เรื่อยๆ ห้าดาบ ยอมแพ้นะคะ ยอมแพ้ต่อ คือทั้งห้าไม้ห้าดาบเนี่ย มันเหมือนเป็นความรู้สึกของ ของการที่เรายอมแพ้ สับสน มันเป็น มันเป็นสภาวะที่ต่อสู้กันในความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ คนคนนี้ อืม โอ้ Queen of Pentacles King กับ Queen คือคนคนนี้เขายังเก็บนะ เขา เขาเก็บความรู้สึกดีๆไว้กับตัวเขาเองนั่นแหละ ความรู้สึกของเขา เขารู้นะคะว่าคุณกับเขาใจตรงกัน แล้วคุณเองก็รู้สึกไม่ต่างกับเขาอะนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างมั่นใจ เพียงแต่ว่าความรู้สึกนั้นอะ มันเหมือนต้องอยู่ใครอยู่มันนะคะ ไม่สามารถที่จะหยิบยื่นให้กันและกันได้ คือ The High Priestess ต้อง ต้องเป็นความลับนะคะ ต้อง ต้องพ่ายแพ้ ต้องยอมไปก่อนนะคะ มันเหมือนเป็นความต้องการที่ไม่สามารถสนองตอบความต้องการได้นะคะ ความรู้สึกนี้ <sighs> ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือพลังงานคุณและพลังงานเขาอ่ะ เรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสามใบ นะคะ ฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขา อืม สามเหรียญ สามถ้วย <laughs> จริงๆไพ่ไพ่ก็น่ารักดีนะ ไพ่บอกว่าเริ่ม จากการเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อนดีกว่าไหม เพราะว่า ในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีมันมีอะไรมากมาย ที่ที่จะต้องฝ่าต้องฟันไปนะคะ กว่าที่จะประสบความสำเร็จ คือมันไม่ง่ายถ้าผลีผามนะคะ มันต้องคิด มันต้องวางวางแผนอย่างรอบคอบ มันต้องมีการแบบค่อยๆเรียนเรียนรู้กันไป อาจจะรู้จักจากการที่แบบ ไม่ไม่ต้องแบบถึงขั้นชัดเจนในความสัมพันธ์นะ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ค่อยๆจูงกันไปนะคะ ประคับประคองกันไปในความสัมพันธ์เนี้ย จริงๆ พอท้ายที่สุดแล้วอะ กว่าจะประสบความสำเร็จอะ มันก็เหมือนการทำศึกสงครามนั่นแหละ มันต้องนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะคะ ที่ ที่กำลังขวางอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ถ้าอยู่ในสังคมแวดวงเดียวกันน่ะ ก็วางตัวในระยะที่เขาไม่อึดอัด แล้วเราก็ไม่อึดอัดด้วยนะคะ เหมือนปล่อยวาง ปล่อยเฉย คุยกันแบบมีระยะแบบที่เราสบายใจประมาณนี้ แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น ดีขึ้น จนกระทั่งประสบความสำเร็จโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ อืม เผลอๆถึงขั้นคอมมิตเมนต์เลยก็ได้ เพราะอะไร ใต้สำรับเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดีนะ อ่ะ มาฝั่งเขาด้วย ฝากไพ่ไปบอกเขาด้วยละกันนะคะ ว่า ว่าอยากบอกอะไร The Star สามถ้วยเหมือนกัน เอาจริงๆนะคะ Judgment ใต้สำรับ อันนี้คือความชัดเจน คือการเคลียร์นะคะ จริงๆไพ่อะฝากไปบอกเขานะว่า คุณอย่าเครียดหรือว่าคิดมากในความสัมพันธ์เนี้ย คือ คืออย่าคิดให้มันแบบจนตัวเองเครียด มันต้องมีความหวัง The Star มันเป็นความหวังนะคะ แล้วสามถ้วยอ่ะ ก็เหมือนเนี้ยนะคะ คือยัง ยังมีกันอยู่ในชีวิตนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นในแง่ของเพื่อน ของคนในสังคม กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ อาศัยช่วงจังหวะเวลาในการเยียวยาบาดแผลที่ผ่านมา ก็คือไม่รู้แหละว่าเขาทำอะไรคุณ คุณทำอะไรเขา คนคนนี้ค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่าไพ่อยากฝากบอกเขามากจริงๆว่าอย่าเครียด ก็คือค่อยๆเยียวยาไป ความ ความสัมพันธ์มันยังมีหวังอยู่ เหมือนเขารู้สึกว่ามันหมดหวังแล้วอะนะคะ คงเป็นได้แค่เพื่อนกันอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆมันเริ่มต้นจากจุดนั้นแหละ เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนรู้จัก เป็นแค่กัลยาณมิตรเนี่ย มันก็ดีมากแล้วในความสัมพันธ์นะคะ เขา เขามีความรู้สึกว่า คุณต้องการจบกับเขาหรือเปล่านะคะ บางจังหวะเขารู้สึกว่ามันหมดหวัง ไพ่ก็ยังจะบอกว่า เฮ้ย มันยังมีหวังนะ อย่าเพิ่งสูญเสียความหวัง เออ ก็ค่อยๆรู้จักกันไป แบบทนุถนอมใจกัน เนี่ย ชอบ ชอบสามถ้วยนะคะ ที่ออกมา ไอ้นี่ด้วยกัน เนาะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณ แต่ไพ่บอกเขานะคะว่า judgment นี่เขาต้องเป็นคนชัดเจนนะคะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาก็จะเครียดนั่นแหละ ต่อให้เวลาเยียวยายังไงนะคะ ถ้ายังไม่มีความชัดเจน มันก็จะเป็นแบบเดิมต่อไป เนาะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ แม่หมอก็เสียงแหบพอดีเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ